ผมหลาจาก Carsideteam ครับ วันนี้เราอยู่กันในงานแถลงข่าว Mazda Business Review สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นอกจากจะแถลงผลประกอบการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ยังพูดถึง Direction ในปี สองพันยี่สิบสอง และเซอร์ไพรส์ครับ Mazda MX-30 มายลโฉมและให้สื่อมวลชนได้สัมผัสเป็นครั้งแรกด้วย แต่บอกไว้ก่อนว่ายังไม่ขายครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมผัสแรกกันว่า MX-30 นั้นเป็นอย่างไรครับ มาพูดถึงเรื่องแรกครับ ขุมพลัง ขุมพลังของ Mazda MX-30 นะครับ ในตลาดโลกเนี่ยจะมีทั้งเวอร์ชัน Plug-in Hybrid และ บี อี วี อย่างในวันนี้เนี่ย Mazda ประเทศไทยนำตัว บี อี วี หรือตัวไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาโชว์ตัวกันก่อนนะครับ ขุมพลังเนี่ยต้องบอกว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะรีดพละกำลังได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน สามสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาว ชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตรครับ อาจจะดูน้อยไปสักนิดนึงนะครับ แต่ด้วยขนาดแบตที่เล็กด้วยนะฮะ ส่วนที่อยู่ตรงนี้ที่โล่งๆเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่จะมีเครื่องยนต์มาวางด้วยนะครับ อย่างที่เราบอกไปว่าตลาดโลกมีทั้ง Plug-in Hybrid และตัว อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนเวอร์ชันไทยนั้นต้องบอกว่า Mazda ยังศึกษาในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า ฉะนั้นขุมพลังนี้อาจจะไม่ได้เจอ แต่อาจจะมี range ที่มากกว่านั้น และกำลังที่มากกว่านั้น ให้คนไทยได้จับจองกันอย่างแน่นอนครับ เรื่องที่สองครับ ประตูฟรีสไตล์ นี่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยก็ว่าได้ ไล่ตั้งแต่ อาร์ เอ็กซ์ แปด แล้วก็ลามมาถึงรถปิกอัพอย่าง Mazda บี ที ห้าสิบ แล้วมาจนถึงคันนี้ครับ MX-30 การเปิดประตูจะเป็นในลักษณะก็คือ เปิดบานใหญ่ก่อน แล้วก็เปิดบานตรงนี้ นี่คือประตูแบบฟรีสไตล์นะครับ ซึ่งการเข้าออกง่ายมาก อยากให้ตากล้องตามมา ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ แต่ก็เข้าได้อย่างสะดวกและง่ายมาก พื้นที่วางขาเหลืออยู่ และนั่งสบายด้วยนะฮะ และแน่นอนครับว่าเมื่อพูดถึงภายในแล้วเราจะเข้ากันต่อเลย เรื่องที่สามก็คือวัสดุที่ MX-30 ใช้นะครับ ต้องบอกว่ามี สาม สิ่งครับ นั่นก็คือหนังสังเคราะห์จากธรรมชาติ อันที่สองก็คือวัสดุพลาสติกรีไซเคิล และอย่างที่สามก็คือไม้ขอดนั่นเอง ซึ่งไม้ขอดเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์รถยนต์ Mazda นะครับ จะเห็นได้ว่าวัสดุภายในรถเนี่ยรอบคันจะมี สาม วัสดุปรับปนกัน อย่างแผงประตูตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนเรียกว่าเป็นพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์ธรรมชาตินะครับ นี่ด้วยเป็นหนังสังเคราะห์ธรรมชาติ แล้วก็ตรงด้านในก็จะเป็นไม้ขอดนะครับ ในส่วนรายละเอียดภายในต้องบอกแบบนี้ว่าตัว Mazda MX-30 เนี่ยมีการออกแบบในลักษณะของ Double Layer ก็คือยังคำนึงในเรื่องของสรีระผู้ขับขี่ ในเรื่องของการหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆ นั้นไม่ไกลจากมือ สามารถควบคุมได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเองสำหรับด้านฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า ส่วนด้านผู้โดยสารแถวหน้าจะเป็นปรับมือนั่นเองนะครับ อยู่ภายในพูดถึงฝั่งผู้โดยสารเรามาดูฝั่งคนขับอย่างที่เราบอกไปว่าเบาะนั่งเนี่ยปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้สามารถปรับได้ โอ้โห สี่ทิศทางนะครับ คือตำแหน่งเนี่ยจะมีความคล้ายกับ Mazda ที่เราคุ้นเคย แต่ว่าในแง่ของตัวกลางคอนโซลเนี่ยอย่างที่เราบอกไปมันออกแบบในลักษณะ Double Layer นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจาก Mazda รุ่นอื่นๆ ดังนั้นการจัดวางนะครับทำให้การจับทั้งหัวเกียร์ อุปกรณ์ Switch Mazda Connect ใกล้มือมากยิ่งขึ้น และใกล้มือกว่า Mazda รุ่นอื่นๆด้วยนะครับ มีจอตรงกลางนะครับ ซึ่งก็เป็น Mazda Connect ที่สามารถควบคุมและเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นั่นเองนะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นรถที่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีความโปร่งนะ แล้วก็นั่งได้สบาย เอาจริงๆ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยอาจจะรู้สึกแคบๆนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่ทรงรถมันเป็นในลักษณะคล้ายๆคูเป้นะครับ เป็นหลังคาลาดลงอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยในแง่ของ Aerodynamic เนี่ยถือว่าได้ดีเลย แต่ว่าในแง่ของความสบายนั้นอาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับสำหรับ Mazda MX สามสิบ นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า ณ เวลานี้ Mazda ประเทศไทยยังไม่มีแผนที่จะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า Mazda จะปิดประตูตายเลย ตอนนี้ Mazda ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาทั้งในเรื่องของนโยบายและรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ หลังจากนี้เราจะได้เห็นรถยนต์ เอ็กซ์ อี วี ของ Mazda ซึ่งจะมีทั้งการเปิดตัวไม่ว่าจะเป็น Hybrid Plug-in Hybrid และรูปแบบอื่นๆ อีกมากมาย เป็นในลักษณะแบบ Multi Solution นั่นเอง อยากให้ทุกท่านติดตามกันต่อไปว่า eSkyACTIV หรือรูปแบบขุมพลังอื่นๆนั้นจะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าหากมีความเคลื่อนไหว Carsideteam จะรายงานให้ทราบครับ และนี่คือทั้งหมดของการพาชมรอบคัน Mazda MX สามสิบ ครับ